เอาค่ะสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้เฮากะสิมาจับคู่เด่นนะครับลาวพัฒนาให้เพื่อนๆเนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับจับคู่ชุดในงวดนี้มันได้ถึงนะครับสี่โตนะครับมันชนมาสี่โตเนาะสำหรับเลขเด่นนะครับเนาะนะสองสูตรที่ชนนะชนสาม สี่ หก แปด สาม สี่ หก แปดชนมาหมดเลยนะครับทั้งสามทั้งสี่โตเลยนะครับเฮาก็เลยเอาแบบชนิดที่ว่าเอาตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับเอาหลักสิบตัวนี้มาจับคู่กับหลักหน่วยเลยนะครับจับคู่กับหลักหน่วยนะครับแปดกับเจ็ดคู่กันนะครับเนาะหลัก หลักสิบนี่แปดโตนะครับหลักหน่วยเจ็ดโตเอามาจับคู่กันได้ห้าสิบหกคู่นะครับ นะครับได้ห้าสิบหกคู่เข้าตัดโดยแต้มนะครับตัดโดยแต้มรวมสูตรที่สองนะครับ ตัดโดยแต้มรวมสูตรที่สองได้ออกมาเป็นนะครับ สี่สิบสี่คู่นะครับ สี่สิบสี่คู่เนาะนะครับ ตัดโดยแต้มรวมนะครับ นะครับแล้วก็นะครับ สเต็ปนี้นะครับเนาะสเต็ปนี้เขาเอาเลขเด่นตัวนี้มาจับนะครับ เอาเลขเด่นมาจับนะครับเอาเลขเด่นมาจับทั้งหมดนี้นะครับ นะครับได้ไปที่สี่สิบสี่คู่นะครับเนาะแล้วก็นะครับสเต็ปที่สามนะครับเนาะอ่าสเต็ปต่อไปนะครับจากที่เรา จับนะครับเนาะเราจับอันเลขเด่นแล้วนะครับจับโดยแต้ม จับโดยเลขเด่นเราก็เอาแต้มนะครับมาจับ คือตัวที่เราแต้มสีนี่ก็คือจับโดยแต้มนะครับเนาะนะครับตัวนี้แต้มสีได้สามสิบสี่คู่นะครับ แต่ว่าสามสิบสี่คู่ตัวนี้เราเขียนมาบ่ครบเนาะนะครับมันขาดไปหนึ่งตัวก็คือแถวนี้นะครับแถวนี้ นะขาดไปที่คู่หกสองนะครับตัวนี้ตรงนี้หกสองนะครับขาดไปที่คู่หกสองนะครับ นะครับอันนี้ก็ได้แถวที่สองได้สองคู่นะครับแถวที่สองได้สองคู่คือสองคู่นี้ นะครับแถวที่สามเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าได้หานะครับ แถวนี้ได้สามนะครับหนึ่ง สองสามสามคู่นะครับ แถวนี้ได้สามคู่กันนะครับหนึ่งสองสามได้สามคู่นี่นะครับ นะครับแล้วก็แถวนี้ได้สองนะครับหนึ่งสามกับหนึ่งสี่ได้สองนะครับแล้วก็แถวนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะได้ครบเนาะแถวนี้ได้เต็มเลยนะครับไปทั้งหมดเจ็ดตัวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่ได้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสำหรับใน นี่นะครับตัวนี้ขาดไปหนึ่งตัวก็คือหกสองนะครับหกสองในแถวนี้เนาะเราเพิ่มหกสองแต่ว่ามันก็สามสิบสี่คู่เขียนสามสิบสี่อยู่แต่ว่ามันบ่มีหกสองนะครับสามสิบสี่คู่นั้นถูกนะครับแต่ว่าขาดหกสองไปมันก็จะมีอยู่ในนี้สามสิบสามคู่เนาะนะครับสามสิบสี่คู่นะครับหานับเบิ่งไหมนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสิบสี่ สามสิบสี่คู่นะครับแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆในเลขสามสิบสี่คู่นี่เนาะนะครับ สามสิบสี่คู่นี่นะครับเราจะจัดการยังไงดีนะครับเพราะเฮาสิใส่เลขสูตรนี้นะครับเนาะก็คือเราจะใช้แต้มรวมสูตรที่หนึ่ง ในแต้มรวมสูตรที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็บ่ต้องเป็นกังวลนะครับเนาะไม่ต้องเป็นกังวลเพราะว่าสูตรเราเดินดีมากนะครับก็คือนี่นะครับสูตรนี้นะครับสูตรที่หนึ่งสูตรนี้กับสูตรที่สองเป็นสูตรที่ทำเงินมาให้เฮาแหละนะครับหลายงวดแล้วนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงก่อนพุ่นนะครับก็เราก็ใช้สองสูตรนี้นะครับเอามาเทียบกันแล้วก็เอามาจับคู่นะครับแล้วก็เอาเลขเด่นมาจับนี่นะครับเข้าใส่ระบบนี้นะครับแต่ก่อนนะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะในสูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับยังเป็นสูตรเดิมอยู่ นะครับยังเป็นสูตรเดิมเนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับในการเดินของตัวเลขก็จะเข้าบนล่างในสูตรที่หนึ่งเนาะเข้าบนล่างเข้าบนล่างบนล่างบนล่างแบบนี้ คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยมันจะเข้ากันนะมันจะเข้ากันมันจะไปทางเดียวกันคือบนก็เป็นบนล่างเป็นล่างนะครับถ้าล่างไว้ไปด้วยกันบนก็ไปด้วยกันนะครับเนาะนะครับเนี่ยมันจะมาบนล่างนะครับมันจะเหมือนสูตรที่สองเลยนะครับมันจะมาบนล่างบนล่างก็มีสรุปอยู่แต่ว่าก็มีเข้าบนล่างนะครับเยอะมากนะครับเข้าบนล่างเยอะมากนะครับเข้าบนล่างบนล่างบนล่างแบบนี้นะครับเนาะ เข้าบนล่างเยอะมากนะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับก็เข้าไปที่บนล่างเนี่ย นะครับ เข้าไปที่แต้ม แต้มเก้ากับแต้มหนึ่งไปบนล่างในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับในงวดก่อนผลเข้าแต้มเดียวก็คือเข้าล่างเข้าล่างนะครับในสูตรที่สองก็เข้าล่างนะครับก็เข้าล่างตัวนี้ก็เข้าล่างตัวนี้เข้าบนล่างนะครับ ในสูตรที่สองเข้าล่างนี่นะครับเนาะเข้าข้างเดียวในสูตรที่สองนะครับสูตรที่เราใส่นะแต่สูตรนี้เข้าสองอย่างเลยนะครับบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับตัวที่สี่เขาตัดนะครับตัวที่สี่นี้เราจะตัดเลยนะครับตัดตัวที่สี่เข้าเสียวหนึ่งสองสามนี้ครับสามตัวนี้แล้วก็บวกตัวนี้ก็จะเป็นเลขแปดตัวนะครับเนาะเป็นเลขแปดตัวนะครับ เลขอยู่นี่มันมีเก้าตัวนะครับตัดตัวที่สี่นะครับเขาตัดมาตะโดดแล้วนะครับเราตัดมาหลายงวดแล้วนะครับตัดยาวมาเลยนะครับเนาะ ตัดยาวมาเลยนะครับ นะครับจนว่ามาฮอดงวดนี้นะครับเนาะนะครับ นะครับแต่ว่าตัวที่เขาตัดในงวดที่มันออกเจ็ดหามันกับมาเจ็ดสองแต่แต่จังได้ก็ดีมันยังมาหนึ่งแต้มมามาข้างหนึ่งก็ยังมีเจ็ดนะครับยังเจ็ดติดมาเจ็ดแต้มนะครับแปดเก้าเข้าเจ็ดแต้มเนาะตัวที่เขาตัดเนี่ยก็มาเจ็ดสองห้าแต้มเจ็ดห้าสองแต้มเนาะในงวดนี้นะครับในงวดนี้นะครับ เข้าประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะครับสำหรับแต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ตัวนี้นะครับแสนบวกร้อยเนาะนะครับได้ไปที่สี่ห้าหก นะครับสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสามก็คือได้เลขแปดตัวเขาตัดไปคือเลขเจ็ดนะครับตัวเลขเจ็ดตัวอยู่นี่เขาตัดนะครับเราเขาบเขียนลงเนาะเอาแต่ตัวเฉพาะที่เขาเสียเอานะครับสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสามแปดตัวนะครับเอามาจับเป็นแต้มร่วมนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะนะครับก็จะเป็น step ที่สองนะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแต้มรวมนะครับมาเขียนแต้มรวมสนิทนะครับเราจะมาจับนะครับเนาะ สี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสามนะครับ สี่ ห้า หก แปด เก้าหนึ่ง สองสาม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแต้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแต้ม นะครับตัวนี้ก็เป็นแต้มเนาะนะครับแต้มตัวนี้เป็นแต้มสูตรที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแต้มนะครับ แต้มสูตรที่หนึ่งนะ แต้มสูตรที่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นแต้มสูตรที่สองนะครับตัวนี้เป็นแต้มสูตรที่สอง นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต้มสูตรที่สองตัวนี้แต้มสูตรที่หนึ่งนะครับแล้ววันที่นี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งนะครับตัวที่เขาแต้มเนาะสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสาม นะครับสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสามนะครับเอาจะไปที่แต้มก่อนเนาะนะครับ นะครับ หกสี่นะครับไปที่แถวแรกก่อนเนาะหกสี่นะครับหกสี่ ไปหกแปดนะครับหกแปดสี่แต้มมีสี่แต้มเนาะหกแปดมีสี่แต้มมาที่วงนะครับหกแปดมีสี่แต้ม นะครับแล้วก็หกเก้านะครับหกเก้ามีห้าแต้มมีห้าแต้มเนาะ หกศูนย์หกแต้ม หกหนึ่งเจ็ดแต้มไม่มีนะครับหกหนึ่งเจ็ดแต้มไม่มีเนาะนะครับหกสี่ศูนย์แต้มไม่มีนะครับ หกสองแปดแต้มนะครับหกสองเข้าแปดแต้มนะครับ หกสองเข้าแปดแต้มนะครับ ต่อไปนะครับเนาะเจ็ดแปดห้าแต้ม มีห้าแต้ม เจ็ดสามศูนย์แต้มไม่มีนะครับไม่มีนะครับเนาะไม่มีศูนย์แต้มต่อไปแปดแปดมีหกแต้มนะครับ แปดเก้ามีเจ็ดแต้มไหมไม่มีเจ็ดแต้มแปดศูนย์มีแปดแต้ม แปดสองศูนย์แต้มไม่มีแปดสี่สองแต้ม เก้าแปดเจ็ดแต้มไม่มี เก้าสามสองแต้มมีสองแต้ม เก้าสี่สามแต้มมีสามแต้ม แปดศูนย์แปดแต้มมีแปดแต้มเนาะ ศูนย์สามมีสามแต้ม ศูนย์สี่มีสี่แต้ม นะครับหนึ่งสามมีสี่แต้ม หนึ่งสี่มีห้าแต้ม ครับ สามเก้ามีสองแต้มนะครับ สามศูนย์มีสามแต้ม สามหนึ่งมีสี่แต้ม สามสองมีห้าแต้ม สามสามมีหกแต้ม สามสี่เจ็ดแต้มไม่มีนะครับไม่มีเนาะนะครับต่อไปนะครับ สี่แปดอ่าสองแต้ม สี่เก้าสามแต้ม สี่ศูนย์มีสี่แต้ม สี่หนึ่งมีห้าแต้ม สี่สองมีหกแต้ม สี่สามเจ็ดแต้มไม่มีสี่สี่มีแปดแต้ม นี่นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นนี่จากสามสิบสี่คู่นะครับจะได้เท่าไหร่นะครับ สามสิบสี่คู่ได้ไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอานะครับเนาะในสเต็ปนี้ได้ยี่สิบหกคู่นะครับ ยี่สิบหกคู่นะครับเนาะในสเต็ปนี้ยี่สิบหกคู่นะครับตัวที่เอาวงสีแดงนะครับยี่สิบหกคู่เนาะนะครับ ยี่สิบหกคู่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ตัดไปได้หลายคู่อยู่นะครับเนาะตัดไปได้หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ หกเจ็ดนะครับตัดไปได้เจ็ดคู่เนาะ นะครับตัดไปเจ็ดคู่นะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับแล้วก็หก แล้วก็เจ็ด นะครับตัดไป เจ็ดคู่นะครับตัดไปเจ็ดคู่ นะครับเหลืออยู่ยี่สิบหกคู่นะครับ นะครับยี่สิบหกคู่นะครับเฮาสิยืนไว้ที่ยี่สิบหกคู่นะครับ จะยืนไว้ที่ยี่สิบหกคู่นี้นะครับ ยี่สิบหกคู่นะครับจะยืนไว้ตรงนี้เนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะนะครับผมในสเต็ปต่อไปนะครับเฮาสีมาจับนะครับเดี๋ยวเฮาแยกตัวนี้ออกมาก่อนนะยี่สิบ นะครับยี่สิบหกคู่นะครับแยกออกมาเลยนะครับเนาะ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะทั้งหมดนี้ยี่สิบหกคู่นะครับในสเต็ปนี้เนาะนะครับสเต็ปนี้ยี่สิบหกคู่นะครับ นะครับยี่สิบหกคู่นี้นะครับเนาะก็จะเป็นคู่เด่นเลยนะครับเนาะนะครับเอานะครับในสเต็ปต่อไปนะครับเฮาจังคอยสีมาจับนะครับในยี่สิบสี่คู่เนาะในยี่สิบหกคู่นะครับในยี่สิบหกคู่ในสเต็ปต่อไปนะครับเฮาจังคอยสีมาจับคู่เด่นนะครับโดยสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับคู่ไหนจะเด่นนะครับแล้วก็นางเอกของเรานะครับพระเอกของเรามาแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นคิวของนางเอกนะครับเนาะเดี๋ยวนางเอกของเราจะมาเคลียร์พื้นที่นะครับเนาะในคลิปต่อไปเอาสำหรับในคลิปนี้อาจจะไว้จำนี้ล่าเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ